ฉันนั่งตกปลาอยู่ริมตลิ่งแต่นี่มันริมถ้ำไม่น่าใช่ริมตลิ่งเจ้ากัปตันครับเจ้าปลาสีทองที่เรียกได้ว่าขายเงินได้เยอะมากครับโอ้ตัวนี้ก็ <laughs> เป็น Atlantean ครับท่านผู้ชม 2.5 กิโลครับ อันนี้เรียกได้ว่าตัวที่แบบใหญ่ที่สุดที่มีในตลาดณตอนนี้นะครับที่ผมตกได้แล้วก็เป็น Atlantean ด้วยนะฮะซึ่งเจ้าตัว Atlantean เนี่ยคือจะขายได้มากกว่าปกติเนี่ยประมาณ3เท่านะ เอาตัวนี้ไปขายหน่อยสิได้สัก10,000ไหมเนี่ยนะพี่ครับผมขอซื้อเรือหน่อยได้ไหม <laughs> หลังจากใช้เรือบูดๆมานานขออนุญาตซื้อเรือดีๆสักคันมา ดีๆสักคัน <laughs> จะได้แบบขับรถไปมาเฮ้ยขับเรือสิไม่ใช่รถเรือพี่ดีมากดูความเร็วครับ หลังจากแจวเรือมานาน <laughs> เต่าน่าจะวิ่งเร็วกว่า <laughs> แต่ว่าตอนนี้เราได้เรือแบบเครื่องยนต์ไม่เรียบร้อย อ่ะเอาไปขายในเขาเรียกว่าเกาะต้นฉบับของเรานะฮะที่เราเกิดเจ้ามูดวูดนั่นเองนะฮะขอบคุณมาก จอดเรือทิ้งไว้นะครับเดี๋ยวเรามาขายเจ้าตัวนี้กันครับเจ้า กัปตัน Captain Golden Fish นั่นเองนะฮะราคาดีแน่นอนเดี๋ยวขออนุญาตนะครับถามก่อนตัวนี้ราคาเท่าไหร่อยากรู้นะฮะก่อนขายพี่ครับ ผมขอถามหน่อยครับว่าตัวนี้กี่บาทกี่บาทครับตัวนี้10,000 ตัวละ10,000โอ้อย่างที่คิดครับ <laughs> ขายดีมาก ขายดีมากๆครับ โอ้โหสุดๆครับเดี๋ยวผมวางตัวนี้ไว้ก่อนนี่คืออีกตัวหนึ่งนะครับเป็นปลาแบบว่าประเภทใหม่นะฮะเจ้าแฮกเซตนะครับซึ่งเราได้มาแบบงงๆเหมือนกันไม่ได้มีอีเวนต์อะไรนะฮะผมตกเฉยๆนี่แหละแล้วก็ได้เจ้าตัวนี้มาครับเจ้า ประเภทของแฮกเซตนั่นเองนะครับแดงๆมีสายฟ้าฟาดถือว่าเฟี้ยวอยู่แต่ว่าเดี๋ยวเราค่อยว่ากันมันมีแบบว่าแบบ nuke ด้วยนะแบบนิวเคลียร์แล้วก็มีอีกแบบหนึ่งที่มาใหม่เดี๋ยวขออนุญาตตามเก็บก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวค่อยรีวิวดูนะฮะว่าประเภทอะไรได้ราคาเท่าไหร่บ้างนะตอนนี้เดี๋ยวเราอันนี้ผมจะตีราคาเจ้าปลาเจ้า Golden Fish นี่ครับ 1.4 กิโล <laughs> ตัวเล็กมากคืออยากตีราคาให้มันสูงขึ้นนิดนึงได้ขึ้นมาอีก 0.9 แค่นี้ก็พอนะกำไรแล้วงั้นเดี๋ยวผมขออนุญาตตีราคาแต่ละปลาก่อนละกันแต่ละตัวของเจ้ากัปตันนั่นเองนะฮะตัวไหนเล็กๆบ้างเนี่ยขอตีให้หมดหน่อยละกันตัวนี้เป็น shiny ครับแต่ว่า1กิโลพี่ครับ shiny เนี่ยได้กี่บาทครับตัวเล็ก 2,000 <laughs> ตัวนี้ขายได้ราคาน้อยมากแต่ไม่เป็นไรเป็น shiny มีแต่ตัวใหญ่ๆและเบิ่มๆและมาเดี๋ยวเราเอาไปขายดีกว่านะครับพี่ครับผมขอขายทั้งหมดเลยครับปลาทองเนี่ยไม่รู้นะว่ามีกี่ตัวเดี๋ยวว่าขายไปก่อนครับได้ทั้งหมด 10,000 ครับแล้วก็ที่เหลือเนี่ยเป็นปลาทองหมดเลยนะเดี๋ยวขออนุญาตนับละกันนะครับว่ามีทั้งหมดกี่ตัวนะครับสำหรับเจ้าปลาทองที่เราได้ทำการตกมาอย่างยาวนานหรือเปล่าประมาณไม่นานมาก40 นาที1ชั่วโมงประมาณนั้นเป็นโอ้โหเป็น Atlantean นี่ครับเป็นตัวหมื่นกว่าโหตัวใหญ่มากกัปตัน Golden Fish ตัวที่2 11 12 13 14 15 16 17ตัวครับทั้งหมด <laughs> อ่ะตังจาก 80,000 นะครับดูซิว่าจะได้เพิ่มมาทั้งหมดเท่าไหร่นะฮะแล้วเดี๋ยวเราจะดูกันนะครับว่าผมจะไปซื้อปลาอะไรได้บ้างนะครับตอนแรกเนี่ยคิดว่าจะซื้อเป็นตีศูนย์นะแต่ว่าตีศูนย์เนี่ยค่อนข้างที่จะยากนะครับเพราะว่าเราต้องตกปลาในถ้ำเนี่ยให้ได้ทั้งหมดก่อนซึ่งตอนนี้ยังไม่ได้เลยนะฮะซึ่งจะโอ้โห 6,000 บาท <laughs> ได้เยอะมากเลยเมื่อกี้เป็น shiny ตัวใหญ่ซึ่งถ้าให้ผมตกตอนนี้มันก็คงจะนานนะครับเจ้าทุ่นระเบิดหรือไม่ก็เจ้าเขาเรียกว่าตัวอะไรไม่รู้ว่าเป็น mythic เหมือนกันแมงกะพรุนหรือเปล่าใช้เวลานานเกินไปนะครับท่านผู้ชมเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราขายก่อน 7,000 7,000 <laughs> แอตแลนเทียนี่ขายดีมากเลย โหราคาสูงไปไหนเนี่ยขึ้นมา120,000แล้ว <laughs> แป๊บเดียวครับแป๊บเดียว 2.5 กิโลได้กี่บาท 3,000 บาทตัวใหญ่นะตัวนี้แต่ว่าแอตแลนเทียนก็คงยังทำเงินได้ดีกว่านะครับได้ดีกว่าตัวใหญ่เยอะเลยนะฮะนี่แอตแลนเทียนตัวนี้หมื่นกว่าโบะ150,000แล้วครับเจ้าตีศูนย์เนี่ยซื้อได้แล้วนะแต่ว่าก็คิดว่าน่าจะหาออโรราไม่ก็ mythic ดีกว่านะครับที่เล็งไว้เป็นออโรรานะเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวผมมาสอนวิธีหาออโรราโดยที่เราไม่เปิดโทเทมดีกว่าเนาะแต่ว่าต้องใช้เวลานิดนึงนะผู้ชมต้องใช้ดวงด้วยนะครับนั่นก็คือต้องรอช่วงเวลาของออโรรานั่นเองนะฮะซึ่งแน่นอนเดี๋ยวผมพาไปสอนกันนะครับว่าทำยังไงนะครับให้ได้เจอช่วงเวลาของออโรราแบบรวดเร็วไม่ต้องรอในเซิร์ฟเดียวรู้ไหมทำไงออกเกมสิครับ <laughs> ออกเกมแล้วเข้าเกมใหม่นี่แหละเทคนิคเราใช่ครับมันทำได้จริงนะผู้ชมเดี๋ยวคอยดูนะแต่มันต้องใช้เวลาที่แบบนานมากนะเข้าสัก100เซิร์ฟจะเจอสักเซิร์ฟหนึ่งแล้วก็เราต้องไปหาน้ำวนนะครับน้ำวนมีแสงด้วย <laughs> หายากนะน้ำวนมีแสงไม่ใช่เล่นๆนะนี่ครับเซิร์ฟนี้ไม่มีนะขวาล่างไม่มีออโรรามันจะแบบเป็นเส้นยึกยักยึกยักเพราะฉะนั้นอ่ะวันนี้เดี๋ยวเราไปหาเป็ดออโรราดีกว่าช่วงเวลาออโรราแล้วก็ต้องมีน้ำวนมีแสงด้วยโอ้โห จะเป็นไปได้ไหมเนี่ยถ้าเอาง่ายๆก็โทเทมนะแต่ว่าฟาร์มนานไปนิดหนึ่ง500,000 เหรียญนานมากด้วยเนี่ย500,000 บาทเนี่ยฟาร์มนานไปหน่อยครับก็เลยไม่เอาเซิร์ฟที่2ครับมาออโรราไหมอ๋อไม่ใช่โอ้โหเลนนิ่งคล้ายๆอยู่นะเซิร์ฟที่3ครับรอบนี้สว่างเอ๊ะอันเดิมเซิร์ฟที่4ครับโอ้เซิร์ฟนี้ bug ครับ <laughs> มันจะมีเซิร์ฟแบบนี้อยู่ท่านผู้ชมเซิร์ฟที่ค้างนั่นเอง ผมกลายเป็นตัวอะไรเนี่ยอ่ะเซิร์ฟที่5ครับหรือว่าเซิร์ฟที่6อีกแล้ว พี่ โอ้ เซิร์ฟพังอีกแล้วพี่อันที่8ครับโอ้โอ้โอ้ไม่ใช่ออโรราครับ <laughs> นี่มันเป็นคืนที่มืดมิดที่จะได้มีโอกาสต่างๆในการเขาเรียกว่าเป็นปลาพิเศษอย่างเช่นเจ้าพวก shiny นะครับที่ผมได้มานั่นก็คือเป็นวันพิเศษเหมือนกันแต่ว่ายังไม่ใช่ออโรราครับเซิร์ฟที่9ไม่ bug ครับแต่ฝนตกไม่เอาครับอันนี้ไม่ใช่ครับยังไม่เจอนี่ครับทำไปเรื่อยๆทำอย่างเงี้ยคนไม่มีตังค์ คนไม่มีเวลาฟาร์มคนที่ไม่ได้ฟาร์มเงิน 500,000 ก็ต้องพยายามไปครับแน่นอนว่าทุกคนบางคนเนี่ยกำลังจะทำแบบผมใช่ไหมสู้ๆไปกับผมนี่แหละ <laughs> สู้ๆอย่างนี้แหละเดี๋ยวสักวันก็เป็นวันของเราออโรร่าอันนี้หลุดครับแต่ว่ารอบนี้เป็น mutant mutate mutation ประมาณนั้นก็คือวันพิเศษเหมือนกันเซิร์ฟที่10โอ้โหมืดมาเลยเซิร์ฟที่10รอบนี้ห้องมืดแต่เป็น shiny ครับรอบนี้เป็น shiny ครับแต่ว่าก็ยังไม่ใช่ออโรร่านะฮะซึ่งตอนแรกเนี่ยอยู่ห้องมืดเนี่ยจริงๆเรารอสักพักหนึ่งเนี่ยก็ได้นะครับแต่ว่ารอบนี้ไม่ใช่ออโรร่านะครับเราก็ออกเลย <laughs> ไม่ต้องรอไปต่อเซฟที่12โอ้ลิ้นเปรี้ยเลยครับลิ้นไม่ช้าเลยและเรียบร้อย12โบ๊ะ ไม่มีอะไรเลยอันนี้โอ้ย รอบนี้ดวงดาวเลย <laughs> ไปไกลแล้วโอ้ นอกจากแมวพี่จะไม่มีแล้วอ๋อโอเคโอเคไม่มีแล้วขอโทษทีมาวีนปุ๊บมาเลยหรือเปล่าครับ โอ้ โอ้แต่ว่ายังไม่ใช่ครับดาวม่วงครับรอบนี้ ยังไม่ใช่ครับยังไม่ใช่
ごめん、編まない。
<laughs> คุณโจอีกแล้วเฮ้ยสี shiny ครับไอ้นี่ก็ยังไม่ใช่เซิร์ฟที่20แล้วชึบโอ้สีเขียวรอบนี้ mutant mutate mutation นั่นเองแต่ว่ายังไม่ใช่ครับ เดี๋ยว <laughs> เข้ารัวเกินจนโดนแบนมานี่ทำไมเหลือ200 บาทพี่ผมเวลแรกอ่ะนี่อะไรเนี่ย <laughs> เดี๋ยวได้จริงด้วยนะโอ้โหเดี๋ยว ไม่อยากได้ปลาก่อนเดี๋ยวมันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย <laughs> ผมโดนเข้าเซิร์ฟแฮกเกอร์หรือเปล่าเนี่ยคือผมแค่หาออโรร่า <laughs> ผมแค่หาแสงออโรร่าเฉยๆครับผมจะซื้อแบตพี่อย่าแบนผมเลยนะอย่าบอกนะผมโดนแบนไปแล้วตังกับโอ้ตังไม่กลับมาอ๋อนี่คือเซิร์ฟ bug ไม่นับเซิร์ฟ bug นี่เยอะมากนะฮะอันนี้ผมเข้าไปประมาณ 40-50 เซิร์ฟแล้วนะเซิร์ฟ bug ครึ่งหนึ่งอ่ะท่านผู้ชมโอ้โหอะไรเนี่ยเกมตกปลาตังเดี๋ยวพี่200อีกแล้วพี่เดี๋ยว ผมว่าเริ่มไม่ใช่แล้วครับ <laughs> พี่ คือตังผมครับพี่โอ้ยเกมตี2 348,749เฮ้ยเดี๋ยวสิ <laughs> เดี๋ยวสิผมไม่ได้เล่นโปรอะไรนะพี่ผมแค่ หาออโรร่าเองพี่จะแบนผมอย่างนี้เลยเหรอแล้วคือมันไม่ใช่ความผิดเราไง แล้วใครผิดเอ้าพี่เดี๋ยวตังผมที่ผมฟาร์มมาเป็นแสนเกมดี 2,300 แล้ว <laughs> โอ้พี่อย่าทำอย่างนี้ผมมีคลิปอยู่นะว่าผมไม่ได้แฮกเกอร์ไม่ได้อะไรเลยเนี่ยผมแค่หาเซิร์ฟหาของเองผมผิดตรงไหนเพลงก็ชิลเหลือเกินเราเนี่ยหน้าเริ่มเหงื่อตกแล้วตอนนี้ <laughs> โอ้อะเดี๋ยวแป๊บนึงสคริปต์อะไรก็ไม่เคยเปิด ฟาร์มอะไรก็ไม่เคยเปิดโอ้ Jesus โอ้เกมเริ่มโหลดกลับมาแล้วครับผมว่าผมต้องกลับมาแล้วครับท่านผู้ชมอะไรเนี่ย มันเกิดอะไรขึ้นนะท่านผู้ชมโอ้โห โอ้โหปลาอะไรก็หายหมดครับ400ครับรอบนี้ <laughs> เมื่อกี้ให้200รอบนี้ให้400จะให้กี่บาทก็ไม่ต้องการครับตอนนี้เนี่ยด้านขวายังขึ้นท่านผู้ชมดู ยังมีระบบ <laughs> ยังมีตรงนี้อยู่ท่านผู้ชมมีเงินอยู่1,000 กว่าบาทเดี๋ยวอันนี้มีเงินอยู่400แล้วเลเวล33แต่เงินผมเป็นแสนนะเมื่อกี้ พี่เกมบั๊กหมดแล้วครับตอนนี้เกมค้าง <laughs> เกม Data เขาพังแล้วครับโอเคตอนนี้ค่อยสบายใจขึ้นหน่อยเพราะว่า Data เขาน่าจะเจ๊งครับเลเวลผมยัง33อยู่เลยนะชัดเจนว่าข้อมูลไม่ได้หายนะครับแค่ตรงนี้เป็นเวล1แต่ก็มีเงิน400บาทตรงนี้มีเงินกว่าพันกว่าบาทซึ่งไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับตอนนี้เกมนี้น่าจะหาต่อไม่ได้นะครับ <laughs> ผมหาประมาณชั่วโมงนึงแล้วนะยังไม่เจอนะครับซึ่งเจ้าวิธีนี้นะฮะผมสามารถใช้ได้จริงนะครับในการหาเจ้าออโรรานะครับเพราะว่าครั้งก่อนเนี่ยคือผมก็ลองดูเล่นๆนะครับก่อนที่ผมจะมาอัดคลิปนะครับเพราะว่าจะ make sure นะว่ามันสามารถหาได้จริงนะครับวิธีนี้เข้าออกรัวๆแล้วก็หาแบบว่าสภาพอากาศที่แบบเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะท่านผู้ชมผมก็คิดว่าอาจจะสามารถเปลี่ยนสภาพอากาศเป็นออโรราได้ซึ่งมันเป็นไปจริงนะครับท่านผู้ชมซึ่งมันเป็นไปแล้วนะแล้วก็ผมหาเจ้าน้ำวนที่มีแสงไม่เจอครับรอบนั้นก็เลยอ่ะจะมาหาคนดูสักหน่อย <laughs> ปรากฏว่าพังเลยครับเซิร์ฟ คงไม่ใช่เป็นเพราะผมใช่ไหมโอ้โหถ้าผมคนเดียวแค่เข้าออกแล้วเซิร์ฟพังเนี่ยไม่ใช่ครับอันนี้ไม่ใช่แน่ๆคนเล่นเป็นแสนไม่ใช่เพราะผมไม่ได้ทำอะไรผิดเอาเป็นว่าถ้าใครกำลังจะหาวิธีทำแบบนี้อยู่นะใครที่กำลังจะทำตามผมอยู่เนี่ยหยุดก่อน <laughs> ถ้ายังไม่อยากเวลหนึ่งใหม่เดี๋ยวผมขออนุญาต รายงาน GM ก่อนได้ไหมหรือว่าเดี๋ยวดูผมขออนุญาตดูสักพักก่อนแล้วกันถ้ามันมีปัญหาจริงเดี๋ยว ต้องติดต่อไปหาระบบเกมหาผู้สร้างเกมแล้วก็ส่งคลิปนี้ไปให้ดูว่าจริงๆแล้วผมไม่ได้มีแฮกเกอร์อะไรเลยแค่หาเซิร์ฟเข้าออกเองเกมน่าจะมีปัญหาครับ Data ตอนนี้อย่าเพิ่งทำกันนะครับเดี๋ยวรอผมการันตีก่อนว่าผมทำได้ <laughs> แล้วก็ไม่โดนแบนไม่โดนอะไรด้วยเนาะเพราะฉะนั้นผมเป็นตัวทดลองให้แล้วกันไม่น่าเลยเราไม่น่าอะไรล่ะมันไม่เกี่ยวเราระบบเกมล้วนๆอ่ะคลิปนี้ประมาณนี้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับอย่าเพิ่งทำนะอย่าเพิ่งทำเราผมการันตีก่อน <laughs> เราผมคุยกับ GM ก่อนว่าทำได้ไหมเนี่ย โอ้ย